เล่น Valorant อยู่เหรอครับ
ครับผม
เล่นจบยัง
ครับน้องยังครับน้อง
เหรอครับเล่นแรงหรือเล่นอะไร
เปล่าครับอาเลดครับผมจะลอง
เล่นเล่นอันเลดครับยังไม่ได้กดเริ่มเลย
ผมจะลอง live streaming ครับ ซื้อโปรแกรมใหม่มาจะลอง live streaming เรียบร้อย
เล่นด้วยได้ไหม ครับ
รอ
รีบๆเลยครับรีบๆเข้าเกมเร็ว
เข้าเกมตั้งนานเลย
ได้กับ
ๆชื่อว่าอะไรอ่ะทำไมไม่เห็นมีเพื่อนอ่ะ
ครับ เอาไม่ได้ add เพื่อนครับส่งชื่อมาหน่อยครับ
พิมพ์ได้ไหมโอ้ช่างแม่งเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวส่งไป
อะไรกันเนี่ย
โอเคครับ
เฮ้ยใจเย็นดิ
กูเชิญอ้าวเดี๋ยวกูเชิญมึงเข้าปาร์ตี้นะ เข้าปาร์ตี้กัน
ไม่มึงอ่ะเข้าปาร์ตี้กูไปต่อ
อ่ะอ่ะอ่ะมึงมึงก็เปิดปาร์ตี้เป็น private ดีปาร์ตี้แบบเปิดมันเป็นแบบ
เจ็ดหกแปดเจ็ด
กดขอเข้าร่วมแล้วมันจะเด้งเข้ามาอัตโนมัติเลยเว้ย เฮ้ยแต่ไม่ lag เลยนี่หว่าไอพี
ก็กูไม่ผมผมส่งมาแล้วส่วนตัว
โอเคครับ
เดี๋ยวกูเชิญไปมาโอ้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว เชิญไปละรับดิ
เรียบร้อยกับปรี
สู้ต่อไปชนะแน่
อะไรอะสู้ต่อไปชนะ
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับ
ไทยชนะเหรอครับไทยแพ้ไอ้เหี้ย ไทยโง่
ไป
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวครับใจเย็นครับเพราะผมพูดอะไรเนี่ย
อย่าง เอ้าผมไม่
add มาแล้ว
อะไรอ่ะ
ได้ว่าคุณไทยแพ้ไอ้เหี้ยโง่
ครับ
เชิญ
เกินไปไหม ไม่เกินไปครับ
เชิญไปละ
โอเคครับ
โอ้